พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงเหรอ
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไหวก็ดีแล้ว มึงรู้ใช่ไหม
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
Hostile sentry gun in your A O.
ไอ้นี่หาเรื่องซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอ็งจะเดือดร้อน งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs>